หลังจากที่พระเอกนั้นก็ได้ถูกนกฟีนิกซ์นะครับโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆแต่พระเอกนั้นก็สามารถที่จะใช้พลังของเทพเจ้านะครับเพื่อเอาตัวรอดมาได้สำเร็จแต่แจสมินเนี่ยก็ได้บอกไปอีกเลยว่าแต่ทุกครั้งที่เจ้านั้นก็ได้ทำการสังหารมันลงแล้วแต่มันเนี่ยก็จะสามารถคืนชีพกลับมาได้ด้วยหัวใจของมันและถ้าหากว่าหัวใจของมันนั้นไม่ถูกทำลายลงมันเนี่ยก็จะคืนชีพกลับมาใหม่เรื่อยๆและสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นเจ้าเองนั่นแหละที่จะได้เข้าต่อสู้กับมันด้วยพละกำลังที่ได้หมดลงไปเรื่อยๆและมันก็จะยากลำบากมากขึ้นที่เจ้านั้นจะสามารถทำการเข้าไปใกล้กับสัญลักษณ์ที่หน้าผากของนกเพลิงได้สำเร็จและทันใดนั้นเองพระเอกเนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการยืนล่อนกฟินิกซ์และจากนั้นมันก็เลยได้ทำให้แจสมินที่ได้ยืนดูอยู่นานก็ถึงกับต้องอึ้งเลยทีเดียวว่าพระเอกเนี่ยคิดที่จะทำอะไรกันแน่และทันใดนั้นพระเอกนะครับก็ได้ทำการเหวี่ยงตัวและสามารถหลบการโจมตีมาได้อย่างฉิวเฉียดนั่นเองและก่อนที่เขานั้นก็จะได้ทำการปักดาบเข้าไปที่สัญลักษณ์ตรงหน้าผากของนกฟินิกซ์ได้สำเร็จและในที่สุดนะครับพระเอกนั้นก็สามารถที่จะทำลายหัวใจของนกฟินิกซ์เพลิงมาได้และแม่นางซือหลัวเนี่ยนางจึงได้บอกไปเลยนะครับว่านี่มันก็ตั้งนานแล้วนะแต่ทำไมหยุนเฉอนั้นถึงยังไม่ออกมาอีกซึ่งผู้อาวุโส ที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้กลุ้มใจไปตามๆกันและเขานั้นก็ได้บอกต่อเลยว่าเจ้าจงอย่าห่วงไปเลยเพราะข้านั้นก็คิดเหมือนกับเจ้าแล้วว่าหยุนเฉอก็คงจะรักท่านมากๆและเขาเนี่ยก็คงจะไม่ทำการทิ้งท่านเอาไว้ที่นี่คนเดียวอย่างแน่นอนและฉากต่อมาคำสาปนะครับผมก็ได้บอกกับพระเอกของเราไปเลยว่าเจ้านั้นก็มีสายเลือดของเทพเจ้าและตอนนี้ข้าก็ไม่แปลกใจเลยที่เจ้านั้นก็สามารถเอาชนะนกเพลิงมาได้แต่ทว่าเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นแค่การทดสอบทางร่างกายก็เท่านั้นนะและการสอบครั้งต่อไปเนี่ยก็คือการทดสอบทางด้านจิตใจยังไงล่ะและจนถึงบัดนี้เนี่ยมันก็มีเพียงคนแค่เจ็ดคนเท่านั้นนะที่ได้ผ่านบททดสอบในครั้งนี้ไปได้และแม้ว่าเจ้านั้นก็จะมีระดับพลังที่เล็กน้อยมากเพียงไหนแต่เจ้าเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถผ่านการทดสอบไปได้อยู่ดีซึ่งพระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่าแค่เจ็ดคนเองอย่างนั้นหรือฟังดูน่ากลัวจังเลยแฮะแต่ก็เอาละพวกเราเนี่ยก็มาเริ่มบททดสอบทางจิตใจกันได้เลยนะบัดนี้และทันใดนั้นเองนะครับพระเอกของเรานั้นก็ได้รู้สึกเจ็บที่ท้องขึ้นมาในทันทีและพระเอกเนี่ยก็ได้ล้มลงเพราะอาการเจ็บปวดนั้นมันก็รุนแรงเป็นอย่างมากและพระเอกนั้นก็ได้ฝันเห็นเลยว่าเมื่อตัวเขานั้นได้ตื่นขึ้นมา พระเอกนั้นก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องลึกลับแห่งหนึ่งนั่นเอง ซึ่งมันนั้นก็เป็นสถานที่ที่พระเอกนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างมาก และที่แห่งนี้นะครับมันก็ได้ดูสงบสุขเป็นอย่างมากเลย และพระเอกนั้นก็ถึงกับงงว่าข้าเนี่ยมาโผล่ยังที่แห่งนี้ได้เช่นไร และเมื่อพระเอกนั้นเขาก็ได้ทำการตรวจสอบไปเรื่อยๆ และทันใดนั้นมันนะครับผมก็ได้มีสาวคนหนึ่งได้เดินเข้ามาในห้องนี้ ซึ่งนางนั้นก็คือแม่นางซูหลิง หรือก็คือแฟนของพระเอกในชาติที่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งนางเนี่ยก็ได้พูดต่อเลยว่าหยุนเฉอ นี่เจ้าตื่นแล้วอย่างนั้นหรอ ข้าเนี่ยก็เห็นว่าเจ้านั้นก็บาดเจ็บหนักเป็นอย่างมาก และเจ้าเนี่ยจะทำการลุกขึ้นมาจากเตียงทำไมกันล่ะ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยนะครับ เขาก็ดีใจเป็นอย่างมากเลย ที่ได้พบกับนางอีกครั้ง ราวกับว่านี่มันก็เป็นฝันที่เป็นเรื่องจริงเลย และพระเอกนั้นจึงได้รีบดึงนางเข้ามากอดเอาไว้ ด้วยความดีใจเป็นอย่างมากนั่นเอง แต่พระเอกนั้นก็ไม่รู้ตัวเลยว่า นี่มันก็เป็นแค่ความฝันเท่านั้น ซึ่งซูหลิงนางเนี่ยก็ได้พูดต่อเลยว่า นี่หยุนเฉอ เจ้าน่ะก็เลิกคิดที่จะล้างแค้นได้แล้วนะ และขอแค่เจ้าได้อยู่ในป่าไม้ไผ่นี้กับข้าผู้นี้ ข้าเนี่ยก็มีความสุขมากที่สุดในโลกแล้วล่ะ และเจ้าเนี่ยก็จงอย่าได้จากข้าไปไหนอีกจะได้หรือไม่ ซึ่งพระเอกก็บอกนะครับว่าแน่นอน และข้าเนี่ยก็ให้สัญญาว่าข้าก็จะไม่ไปไหนอีก และก็จะเลิกคิดเรื่องการล้างแค้นไปด้วย และจากนี้ไปข้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะอยู่ปกป้องเจ้าเอง แต่ทว่าทันทีที่พระเอกนั้นได้พูดจบเนี่ยนะครับ แม่นางซูหลิงก็ได้บอกไปเลยว่า นี่เจ้าแน่ใจงั้นหรอ หยุนเฉอ ว่าเจ้านั้นจะสามารถทำตามที่พูดได้จริงๆ และทันใดนั้น นางนะครับก็ได้ทำการใช้มีดแทงมาที่พระเอก แต่ทว่าพระเอกนั้นก็กลับยิ้มออกมาอย่างมีความสุขนะครับ และฉากต่อมา ฉากเนี่ยก็จะตัดมาที่พวกตัวโกงนั่นเองนะครับผม ซึ่งพวกมันนั้นก็ได้ทำการขนเหล่าเสบียงและอาหารออกมาจากหมู่บ้านแห่งนี้จนเกลี้ยงเลยนั่นเอง และพวกมันก็ยังได้บอกไปอีกว่าพวกพระเอกที่ได้หลบอยู่ในนั้น พวกมันเนี่ยก็คงจะหลบอยู่ได้อีกไม่นานนักหรอก และเมื่อพวกมันไม่มีอาหารและน้ำดื่ม เดี๋ยวพวกมันเนี่ยก็คงจะดิ้นรนกันออกมาเองแหละ และมาดูกันซิว่าพวกเจ้ากับข้าเนี่ยใครกันล่ะที่มันจะมีความอดทนมากกว่ากัน และจากนั้นพระเอกนะครับผมก็ได้พูดกับคำสาปไปเลยว่าข้านั้นก็ได้พ่ายแพ้ต่อบททดสอบไปแล้ว และนี่มันก็คงจะทำให้ท่านผิดหวังงั้นสินะ และคำสาปเขาก็ได้พูดต่อเลยนะครับว่าเจ้าเนี่ยก็ได้เห็นมีดเล่มนั้นแล้ว แต่ทำไมเจ้ายังถึงได้ยอมให้นางสังหารเจ้ากันล่ะ ทั้งๆที่เจ้านั้นก็สามารถที่จะแย่งมีดนั้นมา และก็สังหารนางทิ้งซะได้อย่างง่ายดายเลย และจากนั้นเจ้าเนี่ยก็จะสามารถผ่านบททดสอบครั้งนี้ได้ยังไงล่ะ และเจ้าก็จะได้รับพลังไป แบบทั้งหมดเลยอีกด้วย ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้พูดว่าข้าได้ติดค้างนางเอาไว้มาก และถ้าหากว่านางต้องการฆ่าข้าจริงๆ บางทีว่าข้านั้นก็อาจที่จะรู้สึกผิดน้อยลงไปบ้างก็ได้นะ และคำสาปนั้นก็ได้พูดต่อเลยว่า นี่เจ้าคิดว่าพลังอันมหาศาลเนี่ยมันก็มีค่าน้อยยิ่งกว่าภาพลวงตาวิเศษในช่วงสั้นๆอีกอย่างนั้นหรือ และเจ้าเนี่ยก็ได้เกิดมาใหม่ด้วยสมบัติของสวรรค์ และนั่นมันจึงทำให้ทั้งมิติและก็กาลเวลา มันก็ได้พลิกผันไป และเจ้าเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสามารถแก้ไขโชคชะตา ได้ด้วยมือของเจ้าเองแล้วนะ แต่ถ้าว่าเจ้าเนี่ยก็กลับทำการปฏิเสธมันอีก และเจ้าจะปฏิเสธพลังที่ข้าจะมอบให้เจ้าอย่างนั้นหรือ ซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ได้บอกไปเลยนะครับว่าแน่นอนว่าข้าน่ะก็ต้องการพลัง และข้าก็จะไล่ตามมัน และใช้มันเพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญ และท่านอาจารย์ก็ไม่เคยบอกกับข้าเลย ว่าพลังของไข่มุกสวรรค์วิเศษเนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้ และข้าก็คงจะต้องขอคำแนะนำจากท่านบ้างจะได้หรือไม่ ซึ่งคำสาปจึงได้บอกไปเลยนะครับว่าข้าบอกอะไรมากไม่ได้หรอก แต่ข้าเนี่ยก็มั่นใจเลยว่าในสักวันหนึ่งเนี่ยเจ้านั้นก็จะสามารถหาคำตอบได้ด้วยตัวของเจ้าเอง เพราะว่าตอนนี้เจ้าเนี่ยก็ได้ผ่านบททดสอบแล้วล่ะ และยินดีด้วย เพราะเจ้านั้นก็คือคนที่แปดที่สามารถผ่านการทดสอบในครั้งนี้ได้ยังไงล่ะ เจ้านั้นได้ยอมละทิ้งพลัง ดีกว่าที่จะต้องยอมทำร้ายคนที่เจ้ารัก และจงรับมันไปซะ เพราะนี่มันก็คือรางวัลจากนกฟินิกซ์เพลิงยังไงล่ะ และเจ้าก็จงจำเอาไว้ด้วยล่ะว่านกฟินิกซ์นั้นก็เป็นสัตว์วิเศษที่ใจดี และถ้าหากว่าพลังนี้นั้นมันก็ไม่ได้ถูกใช้เพื่อช่วยเหลือผู้คนแล้วล่ะก็ แล้วมันเนี่ยจะไปมีประโยชน์อะไรกันล่ะ และเจ้าเองก็คือผู้ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเลยนะ ที่สามารถผ่านบททดสอบในครั้งนี้ได้ เพราะเจ้านั้นก็ได้มีพละกำลังกายที่แข็งแกร่งแบบสุดๆเลย เพราะได้มีพลังสายเลือดเทพเจ้าปีศาจ และก็รวมไปถึงเจ้านั้นก็ได้มีพลังใจที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก และเพราะเหตุนี้เองข้านั้นก็จะขอมอบสายเลือดของนกฟินิกซ์เพลิงให้กับเจ้า ด้วยกันถึงสามหยดไปเลยก็แล้วกัน และมันนั้นก็จะทำให้เจ้านั้นก็สามารถที่จะใช้พลังไฟของมันได้ และพลังนั้นมันก็จะมีมากขึ้นถึงสามเท่าของคนธรรมดาทั่วไปเลย และนี่ก็คือยาเทพเจ้านกฟินิกซ์เพลิง ซึ่งมันนั้นก็จะสามารถช่วยเพิ่มระดับพลังของเจ้าได้ และตอนนี้ร่างกายของเจ้านั้นก็พร้อมแล้ว ที่จะได้รับสิ่งของสิ่งนี้ ซึ่งมันเนี่ยก็คือบทกวีแห่งนกฟินิกซ์เพลิง ชิ้นส่วนที่ห้า หรือสมบัติวิเศษที่หายากเป็นอย่างมาก และเมื่อเวลานั้นมาถึง เจ้าเนี่ยก็จะสามารถหาชิ้นส่วนอื่นๆเจอได้เอง และจงทำการซ่อนพลังนี้เอาไว้ให้ดีล่ะ เพราะถ้าหากว่าเทพเจ้าฟินิกซ์นั้นมาพบกับเจ้า มันนั้นก็จะก่อเกิดขึ้นเป็นหายนะของมวลมนุษย์ได้ และพระเอกนั้นก็ได้บอกกับแจสมินไปนะครับว่าในชาติที่แล้วท่านอาจารย์เนี่ยก็เคยบอกไว้ว่าในระหว่างที่ท่านนั้นได้ไปเก็บสมุนไพรที่อยู่ในหุบเขา และจากนั้นอาจารย์ของข้าเนี่ยก็ได้เจอชิ้นส่วนชิ้นที่สามของมัน และตลอดช่วงชีวิตของท่านอาจารย์เนี่ยเขาก็ได้สะสมมันด้วยกันถึงสามอันเลยทีเดียว และข้าก็จะต้องทำมันให้ได้ตามแบบที่อาจารย์นั้นเคยสามารถทำได้ และจากนั้นนะครับฉากต่อมาและหัวหน้าหมู่บ้านนั้นก็ได้นำผลไม้มามอบให้กับซือหลัว ทั้งๆที่อาหารนั้นมันก็เหลืออยู่น้อยมากๆแล้ว พร้อมกับได้บอกไปอีกว่าพวกตัวโกงเนี่ยมันก็ได้ทำการตั้งแคมป์รอ และพวกมันก็ไม่ไปไหนกันเลย พอพวกมันก็กะว่าจะรอจนกว่าพวกเรานั้นจะได้ออกไปด้านนอก แต่ตอนนี้พวกมันก็กำลังหลับเพื่อพักเอาแรงกันอยู่ แต่ทว่าซือหลัวนางก็ไม่กินผลไม้ และนางก็ได้บอกไปว่าท่านก็จงนำมันไปมอบให้กับชาวบ้านเสียเถอะ เพราะข้าเนี่ยก็ไม่หิวหรอก และแม่นางซือหลัวนั้นก็ได้บอกกับลูกหัวหน้าชนเผ่าไปนะครับผมว่าเจ้านั้นจะต้องรีบทำการปิดประตูผนึกในทันที เมื่อข้านั้นได้ทำการออกไปต่อสู้กับไอ้เจ้าพวกนั้นแล้ว และเจ้าเข้าใจใช่หรือไม่ล่ะ และหัวหน้าหมู่บ้านเขานะครับก็บอกให้รออีกหน่อย เพราะว่าบางทีพระเอกนั้นก็อาจจะทำสำเร็จก็เป็นไปได้ แต่ทว่าซือหลัวเนี่ยก็ได้ออกไป เพื่อที่จะไปนำอาหารมาให้กับคนในหมู่บ้าน และเมื่อซือหลัวได้ออกมาด้านนอก และนางนะครับผมก็กำลังที่จะเก็บรวบรวมอาหารเข้าไปไว้ในแหวนของนาง เพื่อเอากลับเข้าไปให้คนในหมู่บ้าน และทันใดนั้นเองนะครับเหล่าปรมาจารย์ตัวโกงนั้นก็ทำการโจมตีมาที่นาง จนนางเนี่ยก็ถึงกับร่วงไปกับพื้น พร้อมกับได้บอกไปอีกเลยว่า เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็จะไม่ฆ่าเจ้าง่ายๆ และทันใดนั้นเองมันนะครับก็ได้มีพลังไฟที่ได้โผล่ออกมาจากประตูมิตินั่นเอง และพวกตัวโกงมันก็ได้โดนพลังของพระเอกของเราเข้าโจมตีแบบเข้าไปเต็มๆนั่นเอง และพระเอกนั้นก็เลยได้เดินออกมาแบบโคตรจะหล่อนะครับ และเขาก็ได้มารับตัวของซือหลัวเอาไว้ได้ทันอีก และพระเอกเนี่ยก็ได้บอกไปว่าจงอย่าห่วงเลยนะศิษย์พี่ เพราะว่าจากนี้ไปข้าผู้นี้ก็จะเป็นคนจัดการกับพวกมันให้เอง ซึ่งพระเอกนั้นก็จัดการซัดพลังนกเพลิงใส่พวกปรมาจารย์ตัวโกง ซึ่งปรมาจารย์ตัวโกงเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกเลยนะครับว่านี่มันคือพลังอะไรกัน และทำไมไอ้เจ้าหยุนเฉอ นั้นถึงได้มีระดับพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ซึ่งในฉากนี้นะครับผม พวกตัวโกงนั้น พวกมันก็ได้ทำการใส่เกียร์หมากันแล้วนั่นเอง และพระเอกเขาก็ได้ใช้พลัง ดอกบัวเทพปีศาจเพลิง เข้าโจมตีใส่พวกมันซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันนะครับก็เป็นวิชาที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และจากนั้นพวกตัวโกงก็ได้ล้มตายกันไปเป็นแถบ และจากนั้นหนังนะครับก็จะเล่าย้อนมา ซึ่งคำสาปเนี่ยก็เลยได้บอกกับพระเอกของเราไปเลยว่านี่มันน่าเหลือเชื่อมาก ที่เจ้านั้นสามารถเรียนรู้สายเลือดของนกเพลิงได้ในระยะเวลาอันสั้น และเจ้าเนี่ยจะรีบออกไปแล้วงั้นหรอ และเจ้ามีอะไรที่อยากจะบอกกับข้าอีกหรือไม่ ซึ่งพระเอกนั้นจึงได้บอกไปว่าข้าเองก็มีเรื่องหนึ่งที่ต้องการที่จะขอท่าน สักหน่อยจะได้หรือไม่ล่ะ และฉากต่อมาพระเอกนั้นก็ได้บอกข่าวดีกับทุกคนไปเลยนะครับว่าจากนี้ไปคำสาปที่อยู่ในตัวพวกเจ้า มันก็จะถูกลบล้าง และจากนี้ไปพวกเจ้าทุกคนเนี่ยก็จะได้เป็นอิสระกันแล้ว ซึ่งเหล่าชาวบ้านนั้นก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก และพระเอกก็ได้พูดไปเลยว่า จากนี้ไปพวกเจ้านั้นก็จะสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาได้แล้วนะ และเจ้าก็จงปกป้องทุกคนเอาไว้ให้ดีด้วยล่ะ และซูเอ๋อนางก็ได้ถามว่าพวกพี่จะกลับมาที่นี่อีกเมื่อไหร่กันนะ ซึ่งซือหลัวเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเราจะต้องได้เจอกันอีกแน่ และจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ขี่นกยักษ์กลับมาพร้อมกับแม่นางซือหลัว และทั้งสองนั้นก็ได้มาแวะพักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และแม่นางซือหลัว นางก็เขินเป็นอย่างมากที่จะได้พักกับพระเอก และคนดูแลโรงแรมนางถึงกับต้องอึ้งเมื่อได้เห็นนะครับผมว่าจำนวนเงินที่พระเอกนั้นจะทำการจ่าย ซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมก็ฉลาดเป็นอย่างมาก และเขาจึงได้โกหกแม่นางซือหลัวไปนะครับว่าตอนนี้ทางโรงแรมของเรานานก็เหลือห้องว่างเพียงแค่ห้องเดียวแล้วล่ะ และก็เกรงว่าพวกท่านเนี่ยก็คงจะต้องไปพักอยู่รวมกันซะแล้วสิ ซึ่งซือหลัวนางจึงได้บอกไปเลยนะครับว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราจะไปหาที่พักที่อื่นกันจะดีหรือเปล่าล่ะ ซึ่งคนดูแลเนี่ยนะครับผมเขาก็เลยได้ทุบโต๊ะไปเลย แล้วก็บอกอีกว่าไม่ได้นะ เพราะที่แห่งนี้ก็คือโรงแรมเพียงแห่งเดียวในรัศมีสองร้อยไมล์เลยก็ว่าได้ และโรงแรมในเมืองเนี่ยมันก็มักจะเต็มกันหมดแล้ว และพวกท่านก็โชคดีแค่ไหนกันอย่างนั้นหรือที่มีห้องว่างเหลือตั้งหนึ่งห้อง ซึ่งซือหลัวนางจึงได้บอกไปว่าก็ได้ แต่พระเอกนั้นก็จะต้องห้ามล้ำเส้นข้ามหมอนข้างมาแบบเด็ดขาด ซึ่งพระเอกก็บอกไปว่านี่อะไรกันศิษย์พี่ท่านไม่เชื่อใจข้าอย่างนั้นหรอ และแม่นางซือหลัวนางก็ได้คิดในใจไปต่อว่า แต่ยุนเฉินนั้นก็คือคนที่ได้ช่วยชีวิตของข้าผู้นี้เอาไว้นะ ด้วยการที่ได้ทำการเสี่ยงชีวิตของตนเองอีกด้วย และข้าก็มั่นใจมากๆว่าเขาจะไม่ทำอะไร ข้าผู้นี้อย่างแน่นอนและเมื่อแม่นางซือหลัวนางได้ตื่นขึ้นมาและพระเอกนะครับก็เลยได้บอกไปเลยนะครับผมว่าอารุณสวัสดิ์นะศิษย์พี่และซือหลัวในนางก็ได้พบว่าก็เป็นนางเอกนั่นแหละนะครับผมที่ได้เป็นฝ่ายข้ามเส้นมาหาพระเอกของเราและพระเอกนั้นก็ได้พูดไปว่าท่านเนี่ยไม่ได้ระวังตัวเลยนะตอนที่กำลังหลับอยู่แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปตราบใดที่มีข้าอยู่ข้าเนี่ยก็จะเป็นคนคอยปกป้องท่านให้เองและแม่นางซือหลัวจึงได้รีบวิ่งออกมาโดยความเขินเป็นอย่างมากและนางนะครับก็ได้บอกไปว่านี่มันก็สายแล้วและพวกเราเนี่ยก็ควรที่จะออกเดินทางการต่อไปได้แล้วล่ะนะและพอตกดึกของคืนต่อมาเนี่ยนะครับและพระเอกของเราก็เลยได้ทำเหมือนเดิมนั่นก็คือการที่พระเอกนั้นก็ได้เสนอเงินไปจำนวนมากให้กับเจ้าของโรงแรมไปและเจ้าของโรงแรมแห่งที่สองเนี่ยนะครับเมื่อเขาได้เห็นจำนวนเงินและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดตามบทไปนั่นเองว่าตอนนี้มันก็ได้เหลือห้องว่างเพียงแค่หนึ่งห้องและที่แห่งนี้ก็คือโรงแรมเพียงแห่งเดียวในรัศมีสองร้อยไมล์เลยก็ว่าได้ซึ่งก็เรียกได้ว่าพระเอกของเราเนี่ยนะครับก็ฉลาดเป็นอย่างมากเลยและจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยมันก็วนลูปอีกนั่นก็คือพระเอกนั้นก็ได้กอดกับซื่อหลัวในคืนต่อมานั่นเองและโรงแรมแห่งที่สี่ ห้าและหกมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอีกนั่นก็คือทั้งสองคนก็ได้กอดกันทุกคืนจนกระทั่งถึงที่โรงแรมแห่งสุดท้ายและพระเอกเนี่ยก็เลยได้บอกไปนะครับว่าข้าเนี่ยก็จะขอจองห้องเพียงแค่ห้องเดียวก็พอแล้วซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าคราวนี้นะครับแม่นางซือหลัวเนี่ยก็ดูจะเต็มใจแล้วนั่นเองที่จะนอนกับพระเอกและจากนั้นทั้งสองนั้นก็ได้นอนกอดกันอย่างมีความสุขเป็นอย่างมาก